ในมงคลสูตรท่านกล่าวไว้พวกเราฟังจนจินใจสวดสาธยายจนชินปากก็คืออเซวนาจะบาลานังปันตานันจะเซวนาแปลความก็ว่า การม่คบคนพาลสันดานหยาบนี่การครบบัณฑิตเนี่ยผ,ผู้ผู้ชอบด้วยกายวาจาใจเนี่เอตัมมังคารมุตตัมังท่านว่าเป็นมงคลอันสูงสุดเราอาจจะคิดแต่ในแง่ภายนอกเห็มมาคบคนพาลสันดานหยาบนอกๆไปนู้นนั่นก็ถูก ในการเกี่ยวกับเรื่องสังคมเพราะมนุษย์เราอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องมีเพื่อนฝูงญาติมิตรเกี่ยวข้องกับสมาคมมากน้อยท่านสอนในแง่หนึ่งแต่อาจจะคิดในแง่เดียวเท่านั้นสำหรับตนเองเลยลืมคิดถ้าเราคิดในแง่เดียวเราก็ลืมคิดเรื่องตัวเรา เป็นแต่เพียงเอาไม่ไปคบคนผ่านภายนอกแล้วก็ดีแต่การที่เราครบคนคนผ่านภายในนั้นเราไม่ทราบว่าคบกันมาเท่าไหร่ครบกันมาตั้งแต่วันเกิดจนมาทั่งถึงบัดนี้คนผ่านภายในหมายถึงอะไรหมายถึงตัวเราเองซึ่งเป็นคนคนหนึ่งแล้วก็มีกิตที่เป็นผ่านคอยกิตกันคอยฉุดลาก คือกิดกันกิจกันในทางที่ดีของเรามาให้ทำความดีได้โดยสะดวกสบายหาเรื่องนั้นมาขัดข้องหาเรื่องนี้มายุแย่ให้ล้มเหลวไปตามมันจนได้เรื่อยมานี่เรียกว่าผ่านภายในคำว่า ผานนั้นทางพุทธศาสนาท่านหมายถึงความคิดที่ทําให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อนท่านเรียกว่าผ่านจะมีความรู้ความฉลาดมากน้อยเพียงไรถ้ายังจะทําคนอื่นให้เดือดร้อนและตนเดือดร้อนอยู่แล้วความรู้นั้นท่านไม่เรียกว่าเป็นความรู้ที่ฉลาดความรู้ที่ยังผู้ประพฤติฏปฏิบัติ ให้คนอื่นได้รับความสะดวกสบายมีความสุขตนเองก็มีความสุขนั้นท่านเรียกว่าเป็นความรู้ความฉลาดแท้ตามหลักธรรมนี่พานนี่หมายถึงพานภายในตัวของเรานี้เป็นสิ่งสําคัญมากอันหนึ่งซึ่งอยู่กับตัวตลอดมาแล้วเราเคยควบค้าสมาคมกับพานตัวน,นี้มานานแสนานานจนกระทั่งบัดนี้ เราก็ยังมีความสนิทกับพานของเราอยู่โดยไม่รู้สึกตัวว่าเรามีพานเราครบกับคนพานคือความคิดการกระทํำของเราที่เราไม่รู้สึกตัวว่าเป็นความผิดท่านเรียกว่าพานภายนในพยายามเลือกเฟ้นความคิดที่เห็นว่าไม่ดีทั้งส่วนหยาบส่วนกลาง ส่วนละเอียดที่มีอยู่ภายในจิตใจนี้แห่งเดียวกันความคิดใดที่เป็นไปเพื่อสั่งสมทุกขึ้นมาความคิดนั้นท่านเรียกว่าผ่านนี่เราก็ตีขแขนงแยกออกไปมากน้อยเพียงไรก็ได้จากเราคนเดียวที่คิดเป็นเช่นนั้นเช่นนั้นในทางที่ว่าผ่านท่านให้ครบ ความคิดเช่นนี้ให้เห็นว่าความคิดเช่นนี้เป็นภัยเช่นเดียวกับพานภายนอกเป็นภัยต่อเรานี่รอบเมื่อคิดทั้งภายนอกคิดทั้งภายในพานภายนอกก็เข้าใจพยายามหลีกเว้นพานภายในก็เข้าใจพยายามหลีกเว้นกีดการความคิดเช่นนั้นอย่าให้เกิดขึ้นพยายามปราบปรามอยู่เรื่อยๆไปโดยความเห็นภัย ในขณะที่คิดท,ที่ทําที่พูดออกไปทุกระยะชื่อว่าเป็นผู้ไม่ครบคนุมผ่านชื่อว่าเป็นผู้เห็นภายต่อคนผ่านทั้งภายนอกภายในให้ครบบรัณฑิตนับานาดหมายถึงภายนอกด้วยภายในด้วยอย่างที่เราครบกับครูกับอาจารย์เพื่อนฝูงที่มีความประพฤติดีงาม และให้อวัตสั่งสอนนุ้นให้อุบาต่างๆจะเป็นญาติเป็นมิตรเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ตลอดถึงครูถึงอาจารย์ที่ให้อุบายอันดีงามแก่เราเรียกว่าบัณฑิตไม่ต้องหาความรู้ความฉลาดแบกบตู้พระไกรปิดกมาก็ตามไม่ได้หาความรู้ความฉลาดถึงขั้นปริญญาเอกมาก็ตามสำคัญอยู่ที่ความคิดความเห็นการประพติตัวเป็น สิ่งที่ชักยุงให้คนอื่นได้รับความุกความสบายเป็นความถูกต้องนงามไปด้วยมีตนเป็นสําคัญเป็นผู้ให้อุบายนี่ทางเรียกว่าบัณฑิตทางพุทธศาสนาท่านหมายอย่างนี้เป็นบัณฑิตแล้วก็บัณฑิตภายในได้แก่อุบายวิธีต่างๆที่จะเป็นไปเพื่อกุงามความดีจากตนนับแต่พื้นน่งกุงามความดีขึ้นไปจนกระทั่งถึงสติปัญญาที่จะถอดถอนเลส ออกจากจิตใจของตนเป็นลําดับลดลําับเป็นชั้นๆของสติปัญญาเรียกว่าบัณฑิตนักปราชญ์เป็นชั้นๆไปจนกระทั่งถึงมหาขั้นมหาบัณฑิตมหาบัณฑิตก็ได้แก่มหาสติมหาปัญญานั่นแหละเรียกว่ามหาบัณฑิตเลยขั้นหาบัณฑิตไปแล้วก็ถึงนิมมุติเรียกว่าจอมปรา์ที่นี่นะเลยขั้นมหาบัณฑิตไปแล้วก็เป็นจอมปรา ได้แก่ผู้เฉลียวฉลาดรอบตัวภายในจิตใจคือพระรหัตสิ้นกิเลสอาสวะโดยประการทั้งปวงนี่เป็นมงคลอันสูงสุดทั้งสองอย่างนี้คือเสวนาจะบาลานังไม่ครบคน่านทั้งคนผ่านภายน,นอกทั้งคนผ่านภา,า,ายในปณิตานันจะเสวนาครบบัณฑิตนักปราชุผูเฉลียวฉลาดทั้งภายน,นอกและภา,ายใน พยายามปิดตัวให้มีความเฉลียวฉลาดทันกับสิ่งที่จะเป็นค่าสึกต่อจิตใจของตนนี่เรียกว่าบัณฑิตนักปราชให้ครบผู้นี้ให้สั่งสมให้ส่งเสริมผู้นี้ให้มีกําลังมากขึ้นโดยลําดับตำดับเอตัมมังคารมุตตมังท่านเรียกว่าเป็นมงคลอันสูงสุดนั่นนี่ข้อหนึ่งข้อหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่าสมนานันจะรัสนงังเอตัมมังคารมุตตมัง การเห็นสมณะผู้สงบการวาจาใจเรียกก็เป็นมงคลอันสูงสุดเช่นเดียวกันคำว่าสมณะตามหลักธรรมที่ท่านกล่าวไว้ก็มีสี่ประเภทสมณะที่หนึ่งได้แก่พระโสดาบันสมณะที่สองได้แก่พระสกิทาคามีสมณะที่สามได้แก่พระอนาคามีสมณะที่สี่ได้แก่พระอรหันต์การเห็นสมณะเหล่านี้ที่ว่าเป็นมงคลอันสูงสุด เป็นมงคลขั้นหนึ่งเป็นสมณะขั้นหนึ่งส่วนภายนอกและพยายามทำให้แจ้งซึ่งมากผลทั้งสี่นั้นคือสมณะทั้งสี่นั้นได้แก่พระโสดาสกิทาอาณาคาอรหัตตผลขึ้นภายในจิตใจของตนนี่ชื่อว่าเป็นผู้ทำให้แจ้งซึ่ง มรรคผลทั้งสี่รวมเป็นแปดเป็นมงคลอันสูงสุดนในมงคลเทปณีที่ในมงคลลัษสูตที่ท่านแสดงว่านี่มีแต่ธํามสำคัญสำคัญ,คญทั้งนั้นแต่นี้แยกดังที่ว่านี้ให้แยกแยะพิจารณาข้างนอกพิจารณาข้างในเยื่เกียมกันเนีย่ยทิ่เทวดาทั้งหลายเกิด มีปัญหาถกเถียงกันอยู่ถึงสิบสองปีไม่มีใครจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้เลยจึงพากันมาทูลถามปัญหากับพระพุทธเจ้าโดยที่ทราบว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ขึ้นแล้วในโลกเป็นผู้สามารถชี้แจงอัรรมหรือปัญหาในแง่ต่างๆให้เป็นที่เข้าใจแก่ผู้ข้องใจทั้งหลายจึงได้พากันมาทูลถามพระพุทธเจ้าตาม มงคลสูตรที่ท่านยกขึ้นไว้เบื้องต้นแต่เวลาท่านสูตรมวลท่านยกเอาเพียงว่าอเสวนาจะบาลานังเลื่อยมาเลยท่ามารล่าถึงบวกเทวดาทั้งหลายมาจากนู้นจากนี้มากมายก,กายกองแล้วมาเฝ้าพระพุทธเจ้ามาทูลถามปัญหาท่านตัดออกเสียหมดเอาแต่เนื้อเนื้อ,อ,อคือมงคลสูตรสามสิบแปดประการนี้มาแสดง มงคลสามสิบปดประการนี้เป็นคุณแก่เทวดาทั้งมนุษย์ทั้งหลายเลยตลอดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เราจึงควรเจริญมงคลสูตรนี้สูตรใดก็ตามเป็นที่แน่ใจหรือเป็นที่สนิทกับจริตนิสัยของเราให้มีพื้นพานในจิตใจของเราดังที่กล่าวในสองสามบทเบื้องต้นนั้นว่าไม่ครบคนท่าน นี่คือโคบันดนอกการเห็นสมณะนี่นี่มันปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเราชื่อว่าเราเป็นผู้ทรงคุณธรรมมันสูงสุดไว้ภายในจิตใจคําว่าเทวดาตั้งแต่วันเกิดมาเราไม่เคยรู้เคยเห็นคิดดูดิมนุษย์ด้วยกันรพระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งสาวกอรหันอรหันท่านก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง แต่ทําไมท่านสามารถรู้เห็นเทวดาจนถึงกับแนะนําสั่งสอนเทวดาให้ได้สําเร็จมากผลนิพพานจํานวนเป็นล้านล้านไม่ใช่ธรรมดาลองที่ท่านกล่าวไว้ในสูตรต่างๆว่าเทวดามาฟังเทศพระพุเทธเจ้าได้สําเร็จมากผลนิพพานเป็นโกรธคำว่าโกรธจะหมายถึงเท่าไหรม่ทราบเป็นแสนแสนเป็นโกรธไป แม้ไม่เพียงแต่เทศวันหนึ่งวันเดียวนังเทศจนกระทั่งโพรองค์ปร,รินาิพานทางในพุทธกิจท่านแสดงไว้ว่าอัตราเตเทวปัญหากลงตั้งแต่หกทุ่มล่วงไปแล้วแก้ปัญหานแนะนําสั่งสอนเทวดาชั้นต่างๆที่เข้ามาทูลถามปัญหากับพระพุทธเจ้านี่ท่านถือบัน เทวดาเหมือนกับมนุษย์ทั้งหลายสอนเทวดาเหมือนกับสอนมนุษย์ทั้งหลายนี่เองท่านถือเป็นธรมธรมดาธรรมดาเช่นเดียวกับเรามองเห็นคนทั่วๆไปเป็นธรรมดาพระพุทธเจ้าทรงมองเห็นพวกเทวตรเทวดาชั้นต่างๆประจักษ์ด้วยพยานของพระองค์คือตาทิพย์เช่นเดียวกับเรามองเห็นสิ่งต่างๆนึมนุษย์สัตว์ทั้งหลายด้วยตาเนื้อของเราแต่เมื่อเราไม่มีตาทิพย์เหมือนพระพุทธเจ้าแล้วจึงกลายเป็นปัญหา โลกแตกทุกวันนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงสแสดงอย่างนั้นด้วยพระจักสุญานของพระองค์กับเราที่มาด้นดาวหรือคาดกนเนี้ดล,ลบความจริงนั้นด้วยความมืดบอดของเรายึงเป็นที่น่าสรุปสังเวชอย่างยิ่งทีเดียวเนี่ยระหว่างคนตาเดียวคนตาบอดระหว่างคนโง่คนฉลาดมันผิดกันอย่างนี้ทั้งๆที่เป็นมนุษย์ด้วยกันก็ตา พระองค์สามารถสั่งสอนเทวดาอินทรมยยมยักตลอดถึงสัตว์นรกเปรตมนุษย์มนาไม่มีจำกัดขอบเขตมากมา,กายแกวางพุทธภระพิงหนักมากสำหรับพระพุทธเจ้าตามพุทธวิสัยคือวิสัยของพระพุทธเจ้าที่ทำประโยชน์แก่โลกพวกเราเป็นคนหูหนวกตาบอดไม่สามารถที่จะมองเห็นทั้งเท,ท,เทวดาอินทรมอะไรต่ออะไร แม้ที่สุดจะสั่งสอนตัวเองก็ยังไม่ได้นั่นแล้วเราไปเทียบกับพระพุทธเจ้าได้อย่างไรพระพุทธเจ้าภาระหนักมากขนาดไหนยังสามารถทํานําภาระนั่นไปได้ตลอดทั่วถึงจนกระทั่งวันปริพานไม่มีภาระใดที่จะหนักมากกิ่งกว่าพุทธกิจพุทธภาระของพระพุทธเจ้าแต่พระองค์ก็เป็นพุทธวิสัยนี่ปเป็นไปด้วยอํานาจ วิสัยขอ,ของของศาสดาทำไปได้ตลอดทั่วถึงสำหรับพวกเราไม่ถึงอย่างนั้นแม้แต่จะมาสั่งสอนตนเองเพียงคนเดียวเท่านี้ก็ยังล้มลุกคุกคขางให้กิเลสตัณหาเหยียบย่ําทําลายขี่รถเยี่ยรถบันยังขาคืนยังลุ่งบางทีก็เดินจงกรมก็ขี่รถบนหัวอยู่บนทางจงกรมนั่งภาวนาก็ขี่รถเยี่รยรถอยู่สถานที่นั่งภาวนา นอนทอน้ำมันก็ขี่รถเยี่ยรถอยู่นั่นเลยกลายเป็นช่วมเป็นฐานของกิเลสตันหาทุกเอียบทด้วยความไม่มีสติพิจนาดูสิมันต่างกันไหมพระพุทธเจ้ากับพวกเรามาพิจารนานะถ้าหากว่าเราจะนํามาถือไปให้เป็นประโยชน์เป็นกติเครื่องพรามสอนตัวเองให้เกิดประโยชน์จากธรรมที่กล่าวมานี้ก็คือมีบทสําคัญอยู่ว่าพระพุทธเจ้าท่านทําไมสามารถ สั่งสอนพระองค์ได้แล้วและเป็นครูของสัตว์โลกได้ั้งสามโลกธาุไปโดยตลอดทั่วถึงแต่เราจะสามารถสั่งสอนตัวของเราและแก้กิเลสตัญหาอาสะวะซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราเพียงดวงเดียวเท่านั้นทําไมจะไม่ได้แล้วทําไมจะปล่อยตัวให้กิเลสตัญหาอาสวะทั้งหลายเนี่ยขี้ลดเยี่ยวลดอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเนินนั่งนอนตั้งแต่เล็กจนกระทั่งถึงเท่าแก่ชราตายเป็น ขี้กับเยี่ยวของกิเลสคราเท้าเต็มตัวมีอย่างเหลือมันสศกรปรกขนาดไหนเรื่องกิเลสอาสวะแล้วมันทําไมมันขี้ลดเยี่ยวลดเราตลอดเวลาเราไม่มีความขายะขยแขยงต่อมันบ้างเหรอเพียงเราคนเดียวเราก็ยังเอาตัวไปไม่รอดแล้วเราจะทํายังไงวันนี้ก็ยังเอาตัวไม่รอดที่ผ่านมาก็ยังตัวไม่รอด ็ยังนอนให้กิเลสตัณหาอาสะวะมันขี่รถเหยื่อรถนั่งให้มันขี่รถเหยื่อรถตลอดมาในยาบททั้งสี่ยังจะเป็นส่วมเป็นฐานมันอยู่เหลือต่อไปนี่ควรพิจารณาตัวเองนี่เป็นคติอันสําคัญที่เราจะนํามาใช้าสมัตตัวเราเองกิเลสมันมีอำนาจวาสนาขนาดไหนพระพุทธเจ้าท่านทำไมปราบได้สาวกอรหรัตละหันหรือพุทธบริษัททั้งหลายตั้งแต่ข้งพุทธกาลท่านก็เป็นคนคนหนึ่งท่านทาไมปราบมันได้ เอามันมาเป็นส้วมเป็นฐานได้ขี่ลดเยี่ยวลถมันได้ไม่มีแต่มันขี่รดเยี่ยวลดเราถ่ายเดียวทําไมเราจะทําไม่ได้คลิปมันถ้ามันเป็นส้วมเป็นฐานเราสักทีไม่ดีเลยเอ่าพยายามนี่ถตาพวกส้วมพวกห้องน้ําห้องถ่ายของมันมองไปไหนมีท้องน้าห้องถ่าห้องส้วมห้องกิเลสมันก็น่าจะลด,ดสงเวชเหมือนกันนะเอาฟิตตัวให้ดี แกมันอยู่ตรงไหนกิเลสนี่มันอยู่ในหัวใจของเรานี่แหละไมนอยู่ที่ตรงไหนแต่เรามักจะเข้าใจว่ากิเลสมันเป็นเพื่อนสนิทเราเป็นเราทั้งหมดเนี่ยที่มันแก้ทันออกว่ากิเลสมันเป็นเราถ้าถือกิเลสเป็นกิเลสถือกิเลสเป็นไทยแล้วมันก็มีทางแก้กันได้หาอุบายพิจารณาแก้ไขตัวเองแต่พูดเรื่องการแก้ พมันมีอะไรที่จะแก้ยากยิ่งกว่าแก้กิเลสกิเลสคืออะไรก็คือความโลภความโกรธความหลงเป็นตน้นนี่มนุษย์เรามีหัวใจสัตว์มีหัวใจทําไมจะไม่อยากได้ทําไมจะไม่อยากโลภนี่เมืองพอของความโลภมันมีที่ไหนเมืองพอของความโกรธมันมีที่ไหน เมืองพอของความหลงมันมีที่ไหนมันไม่มีขอบมีเขตมันกว้างขวางยิ่งกว่าแม่น้ําท้องฟ้ามหาสมุทรเพราะฉะนั้นมันมันจิงแก้ยากเพราะมันกว้างต่อกว้างเป็นของยากแต่ถึงกว้างขนาดไหนก็ตามรากฐานของสิ่งเหล่านี้มันก็อยู่ที่ใจดวงเดียวนี้เท่านั้นประมวลลงมาค่าที่ตรงนี้มาตัดหน้าแก้วของมันออกที่ตรงนี้แล้วมันตายไปหมดเช่นเดียวกับต้นไม้ดังที่เคยอธิบายมาแล้ว อลบความโกรธความหลงกิ่งก้านสาขามันแตกกิ่งแตกก้านแตกใบแตกดอกแตกผลออกไปมากมายเียงไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับต้นของมันมันมีต้นมันมีอาหารเป็นที่หล่อเลี้ยงมันถึงจริญเติบโต,ตไปได้สนุกแตกกิ่งแตกก้านออกไปแต่ถ้าพยายามตัดจุดสําคัารต้อาการของมันซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราแล้วมันจะม,มีทางที่จะแผ่กระจายไปได้มากมา,กายกว่กองนนะักค่อยอับเฉาหรือค่อย ยุบยอดตายลงไปโดยลำดับบจกนกระทั่งตายหมดโดยสิ้นเชิงณภายในใจด้วยอำนาจของมหาสติมหาปัญญาศรัทธาความเพียรนี้ไม่มีอย่างอื่นที่จะยิ่งไปกว่าทำดังกล่าวมาแล้วนี้ซึ่งเหมาะสมที่สุดกับการฆ่ากิเลสทั้งสามประเภทอันใดตนี้ให้หมดไปจากใจคําว่าสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่จะปรากฏขึ้นมาโดยลําดับบจกนกระทั่งปรากฏขึ้นมาอย่างแจ้งชัดตั้จับก,กับใจเป็นสันติทีโก รู้เองเห็นเองในวงผู้ปฏิบัติโดยเฉพาะปัจจตังเวริตบโบวินยูหิผู้ที่รู้ทั้งหลายจะไม่รู้ที่อื่นจะรู้ขึ้นกับตัวเองนี้ด้วยกันทั้งนั้นเพราะธรรมะท่านวางไว้เป็นของกลางนี่เป็นจุดที่จะตัดปัญหากับกิเลสอาสวะทั้งหลายสู้มันเวลานี้เราได้สติสตัง มาแล้วพอสมควรได้รับผ่านอบรมจากอาจ,จากย์ทำได้ศึกษาเราเรียนมาพอสมควรเลยบางโอวาจากครูจาก,จกอาตารา์พอสมควรปัญหาอันใหญ่ก็คือเรื่องของเราที่จะต้องฟิตตัวของเราให้มีสติปัญญาทันกับปัญมายาของเด็อดซึ่ง 100, 000, 000, ร้อยเล่พันเดี่ยงร้อยสันพันคงที่มีอยู่ภายใน,นจิตใจของเราให้ขาดลงไปโดยลําดับลําดับ ิเลศขาดลงไปมากน้อยความสุขความสบายจะค่อยปรากฏขึ้นมาภายในจิตใจเย็นใจนี่เย็นยิ่งกว่าสิ่งทั้งหลายเย็นสุขใจสุขไม่มีเละสุขไม่มีงอมสุขไม่มีเปื่อยมีเน่าสุขอย่างสม่ำเสมอสุขสุดยอดยิ่งเป็นสุขอาการวิโกไม่มีสลายเปลี่ยนแปลงไปไหนเป็นความสุขที่ยอดเยี่ยมนี่แหละ ท่านเรียกว่าความสุขของปราดพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงค้นพบความสุขประเภทนี้สาวกอรหันหันทั้งหลายท่านก็ทรงค้นท่านก็ค้นพบความสุขประเภทนี้ท่านจึงปล่อยวางความสุขโดยประการทั้งปวงที่เคยเกี่ยวข้องกันมาไม่เพียงแต่สุขทุกข์ก็ปล่อยโดยสิ้นเชิงเช่นเดียวกันเป็นผู้หมดห่วงหมดใดหมดป่าช้า ต้องมาวกเยีย็นให้กายเกิดกันอยู่มยไม่หยุดไม่ถ้อยนะขมืดต่างๆพบน้อยพบใหญ่ทีเรียกว่าวัฏฏะวนไปวนมาตัดกรงจากวัฏฏะวนนี้ออกจากใจเสียได้เป็นความสุขเป็นความสบายอันล้นทนนี่คือความสุขของมนุษย์แท้สมกับภูมิของมนุษย์ที่มีความเฉลียวฉลาดเจอความสุขนี้แล้วอันใดอันใดก็ปล่อยกันหมดนี่ในธรรมบทที่กล่าวว่า สมนานำจะรับนังก็เข้าในจิตดวงนี้แล้วนิบานสัจจิกิริยาเอตัมมังคารมุตตมังก็เช่นเดียวกันให้ทำพันิพานให้แจ้งคือเวลานี้พันิพานถูกปิดบังด้วยกิเลสประเภทดังกล่าวมาเหล่านี้จนมืดมิด,มดทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีความสงา่าผ่าเผยขึ้นภารจิตใจแมน้นิดหนึ่งเลยถ้าทาิศแม้จะถูกเมฆปิดบงังแสงสว่าง ส่งมาไม่เต็มที่เต็มฐานได้ก็ตามแต่เป็นบางการบางเวลาย่อมมีการเปิดเผยตัวออกได้อย่างชัดเจนที่เรียกท้องฟ้าอากาศปลอดโปร่งนะเหตใจามจิตใจของเราที่ถูกที่เียกพุ่มพ่อปิดบังอยู่นี้ไม่มีวันปลอดโปร่งได้เลยเมือม่อนิดปิดตาฉะนั้นนั่นแหะทา่านบอกให้ทำพันิพพานให้แจ้งพันิพพานก็หมายถึงจิตนั่นเองไม่ได้หมายถึงอะไร ที่พระนิพพานยังแจ้งมาได้กเพราะสิ่งปิดบังทั้งหลายคือกิเลสนี้ซึ่งเกี่ยวเหมือนก้อนเมฆปิดบงังพระอาทิตย์เมื่อนชำระลงด้วยความเพียรท่องเรามีสติปัญญาเป็นผู้บุกเบิกแล้วเรื่องพระนิพพานซึ่งเป็นตัวจิตล้วนๆนั้นจะค่อยแสดงตัวออกมาโดยลําดับลําดับจนกระทั่งทําพระนิพพานให้แจ้งอย่างประจักนี่ก็เอตัมมังคามุตตัมมัง เป็นมงคลอันสูงสุดไม่มีมงคลใดในโลกนี้จะสูงสุดยิ่งกว่าการพบสมณะสุดท้ายคือพระรหัสและการธรรมนิพนธ์ให้แจ้งคือถึงความบริสุทธิแห่งใจนี่เป็นมงคลอันสูงสุด ทำให้เห็นประจักษ์กับใจของเรานี่เราจะได้ชัดเจนว่าศาสนาของพระพุทธเจ้านั้นน่ะสอนโลกอย่างเป่าๆเล่นๆหรือว่าสอนจริงหรือใครเป็นคนเล่นใครเป็นคนจริงโอวาทเป็นของเล่นหรือผู้ฟังผู้ถือเป็นเป็นคนเล่นหรืออะไรจริงอะไรไม่จริงพิสูจน์กันที่ที่หัวใจเราน,นำโอวาทนั้นแหละเข้ามาพิสูจน์เป็นเครื่องมือ แก้ไขนี้เมื่อธรรมชาตินี้จริงขึ้นมาล้วนๆแล้วธรรมะของบุรุธเจ้าแม่ต่างๆเป็นกระดาษเศษที่เขียนตกอยู่ตามถนนทางยังไม่กล้าเหยียบย่บาําว่าไงเพราะนั้นเป็นคําสอนบุรุธเจ้าเหยียบไม่ลงถ้าลงในคารบหลักใหญ่แล้วปีกย่อยคารบไปหมดพระพุทธรูปก็ตามจะเป็นอะไรก็ตามกราบอย่างถึงใจเพราะเชื่อหลักใหญ่แล้ว ลังใหญ่คืออะไรคือหัวใจเราถึงความบริสุทธิ์เพราะอํานาจแห่งธรรมคำสอนพระเจ้าเป็นผู้ชี้แจงบอกแนวทางเขาลอบไปหมดดังท่านอาจารย์มั่นเป็นตัวอย่างในสมัยปัจจุบันในห้องนอนใดที่ถูกนิมนต์ไปพักอย่างนี้ถ้ามีหนังสือธรรมะอยู่ต่ํากว่าท่านท่านจะไม่ยอมนอนในห้องนั้นเลยท่านต้องยกหนังสือนั้งขึ้นสูงกว่าทีศษะท่านเสมอท่านถึงยอมนอน นี่ธรรมพุทเจ้าเราอยู่ด้วยธรรมกินด้วยธรรมเป็นตายแล้วมอบกับธรรมปฏิบัติได้รู้ได้เห็นมากน้อยเพราะธรรมของพุทธเจ้าทางนั้นเราจะหยบยลทำลายได้อย่างไรท่านว่าเอาทําให้อยู่ต่ากว่าเราได้อย่างไรนะท่านว่าท่านไม่ยอมนอนยกตัวอย่างเช่นท่านมาพักวัาสารวันเป็นต้นในห้องนั้นมีหนังสือท่านไม่ยอมให้ขนหนังสือขึ้นสูงให้หมดเลยนั่นเลยเนี่ลุงคารลบถึงใจทุกอย่าง พอทำถึงใจความเคารพไม่ว่าจะฝ่ายสมมุติไม่ว่าจะอะไรท่านเคารพถึงเรียยว่าสุดยอดกราบพระพุทธเจ้ากราบพระพุทธรูปก,ก็สนิทไม่มีใครที่จะกราบสวยงามแนบสนิทยิ่งกว่าท่านสันมันในสมัยปัจจุบันนี้เห็นไปจักด้วยตาความเคารพในอัตนธรรมก็เช่นเดียวกันแม้แต่รูปพระกระจายนะที่อยู่ในซองยาอะไรยาพระกระจายนั้น พอท่านได้มาโอ้โหนี่ยะพระกระจายยนะเป็นอาคาสาวกของพระพุทธเจ้านีา่ท่านรีบเทยานออกแล้วเอายะาพระกระจายยนะันนั้นเน็บไว้บนที่นอนท่านทั้งกราบนี่องค์สาวกรูปของท่านนี่มีความหมายแค่ไหนพระกระจายยนะันนจะมาทําเล่นๆนี้ได้หรือฟังนี่แหละเมื่อถึงใจแล้วถึงทุกอย่างเคารพทุกอย่างบรรดาที่สิ่งที่เป็น ควรเป็นของเคารพท่านเคารพจริงๆนั่นท่านไม่เล่นเหมือนน้องปุถุชนคนหนาเหยียบนุนเหยียบนี่เหมือนอย่างพวกเราทั้งหลายพ่อไม่รู้ก็ลูกๆคำคำงูปลาปลาไปในลักษณะของคนตาบอดนั่นแหละถ้าคนตาดีแล้วไม่เหยียบอันไหนจะเป็นขวากเป็นหนามไม่ยอมเหยียบสิ่งใดที่จะเป็นโทษเป็นภัยขาดความเคารพท่านไม่ยอมทำนักป่าท่านเป็นอย่างนั้นอา้อาวอีกแล้วนีิ โอ้เอาละหยิบเอวัง